นี่คือเรื่องราวของมือปราบมารที่เผลอพบพานสาวงามล่วงหล่นจากสวรรค์จึงทำให้เขาต้องไปพัวพันกับเรื่องสุดวายป่วงระหว่างแก๊งปีศาจที่ต้องการเพิ่มพลังของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อยึดครองโลก uza14 สตูดิโอขอนำเสนอสปอย หนังโคตรโม้ในภาพยนตร์เรื่อง Hunter Demon มือปราบมารภาคเกตมังกรดำมาแล้วจ้ากราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าหยิกกระดิกกระดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ผมว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่นะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนวกวนจนปรับตัวไม่ทันขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยจะได้มีแรงมาฟังสปอยหนังโคตรโม้ของช่องนี้เอาเป็นว่าอย่ารอรีกดไลค์ซับไข่แต่ตีกระดิ่งดิ้งดองเข้าไปฟังสปอยกันได้เลยคำเตือนคลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมองซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆเขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นจากคนสปอยล้วนๆเพราะกูอ่านภาษาจีนไม่ออกกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะจ๊ะนี่คือเรื่องราวของบัญชาสวรรค์ที่เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ที่สังหารปีศาจรวมทั้งเหล่าเทพที่ยังไม่สามารถปล่อยวางความต้องการของตัวเองในแต่ละชาติได้สาวงามที่มีชื่อว่าจื่ออิงต้องการที่จะไปช่วยเหลือพี่ชายที่พบปัจจุบันนั้นเขาเป็นเจ้าปีศาจที่กำลังจำศีลอยู่ในร่างของมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่งและชะตาของเขาจะถูกสังหารจากมือปราบมารที่แข็งแกร่งก็เลยทำให้จื่ออิงยอมผิดคำสัญญาสวรรค์ใช้มีดเฉือนไปที่มือของตัวเองจนเกิดรอยเลือดเปื้อเปื้อนผาสีทองจึงทำให้นางถูกขับไล่ลงมาสู่โลกของมนุษย์ที่ในตอนนั้นทางด้านมือปราบมารสุดแกร่งที่มีชื่อเสียงเลียงลือระบือไกลอย่างเจ้าเจี้ยงหวินก็กำลังทำหน้าที่ออกปราบมารในหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขาของป่าหมอกซึ่งพวกมนุษย์มักจะไม่กล้าย่างกายเข้ามาแต่ที่นี่ดันมีหมู่บ้านเกิดขึ้นมาได้เจียงหวินที่เข้าไปตรวจสอบก็ไม่พบว่าจะมีชาวบ้านอยู่กันเลยสักคนแบบนี้มันแปลกเกินไปแล้วไม่รอช้าเขาจึงหยิบเอาน้ำเต้าวิเศษขึ้นมาไล่คาถาจุกวีจุกวุ่นปีศาจตนใดเล่าพางกายอยู่จงปรากฏตัวออกมาณบัดนี้พอเขาพูดจบพวกปลาแห้งปลาเค็มที่ตากแดดอยู่นั้นก็มาลอยรวมกันจนกลายเป็นพวกชาวบ้านเจียนหวินก็งงหนักมากทำไมชาวบ้านถึงกลายเป็นปลาเค็มเขาจึงเสกให้น้ำเต้าวิเศษกลายร่างเป็นมนุษย์เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าพวกนี้เนี่ยเป็นปีศาจมัจฉาคิดแอบจะมาใช้ชีวิตเยี่ยงเหล่ามนุษย์ขอรับเจียงหวินก็บอกกับเจ้าน้ำเต้าว่าถ้างั้นแบบนี้มันก็ผิดกฎสวรรค์ชัดๆต้องกำจัดพวกมันให้หมดแต่จู่ๆก็ได้มีมนุษย์คนหนึ่งวิ่งหน้าแหกเข้ามาชนหมัดของเจ้าจือวินจนล้มตึงเอ้าอีหยังวะเนี่ยไอ้หนุ่มแกเป็นมนุษย์จะไปอยู่กับปีศาจได้ยังไงเล่าชายหนุ่มหน้าตาดีแต่หน้าแหกพอคิดว่าตัวเองจะสู้กับมือปราบระดับเซียนได้ก็พูดจาขอร้องไว้เขาเนี่ยไว้ชีวิตปีศาจพวกนี้เถอะขอรับพวกเขาเลี้ยงดูข้ามาตั้งแต่เด็กถ้าไม่มีปลาเค็มพวกเขาข้าก็ไม่อาจโตเท่านี้ขอรับแต่เจิงวินเนี่ยก็ยังไม่ตัดสินใจ พอถูกว่าจ้างมาให้ปราบปีศาจเขาเลยต่อรองว่าเอางี้พวกแกเนี่ยไปหาเงินมาไถ่ชีวิตซะเพราะถ้าฉันชวดงานนี้เนี่ยฉันก็ไม่มีแดกเหมือนกันละนะแต่เจ้าน้ำเต้าเนี่ยก็ไปห้ามไว้และบอกว่าเฮียอย่าหน้าเลือดไปหน่อยเลยปีศาจพวกนี้ไม่ทำร้ายมนุษย์แถมมีมนุษย์คุมอยู่ด้วยไม่เป็นไรหรอกมั้งหยวนๆไปหน่อยก็เลยทำให้มือปราบปีศาจของเราใจอ่อนและยอมปล่อยหมู่บ้านนี้ไปแต่ในขณะที่เขากำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านนี้เองจู่ๆพวกปีศาจมัจฉาก็ถูกอสูรร้ายจากป่าหมอกอย่างอสรพิษยักษ์ที่พุ่งเข้ามาจู่โจมพวกชาวบ้านจนพากันตายตกไปเป็นบือนั่นก็เพียงเพราะว่าตัวของอสรพิษต้องการที่จะกลืนกินพลังเซียนเพื่อเติมวิญญาณให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งซึ่งเป็นเรื่องปกติที่พวกปีศาจจะกินพวกปีศาจด้วยกันเองเจ้าหนุ่มสุดหล่อที่เป็นเผ่ามนุษย์ที่มีความผูกพันกับเหล่าอสูรมัจฉาจึงเข้าไปต่อสู้กับไอ้เจ้าโคตรงูแต่ด้วยความที่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรกับความแข็งแกร่งของอสรพิษหมอกได้แต่ก่อนที่ทุกอย่างกำลังจะแย่ลงมือปราบมารอย่างจงวินก็พุ่งเข้ามาช่วยเหลือได้ใช้วิชาเซียนเข้าไปสะกดร่างของโคตรงูไว้โดยการท่องคาถาสุดแหลมัวอีมัวอีปาลีปาลีปารัตตาก็ทำให้งูยักษ์เนี่ยถึงกับจ้อยในทันทีทางพวกชาวบ้านมัจฉาพอเห็นมือปราบมารเข้ามาช่วยแถมไม่ฆ่าพวกตนจึงเข้าไปคุกเข่าเพื่อแสดงความเคารพแต่เจ้าจึงวินก็บอกว่าเอาหน้าเอาหน้าขอแค่ค่าจ้างให้ข้าก็พอแล้วแต่ถ้าว่าจู่ๆพลังเซียนที่ใช้สะกดอสรพิษก็ถูกทำลายเพราะดันมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งล่วงลงมาจากฟากฟ้าไปโดนอัคระอาคมจึงทำให้เจ้าอสรพิษเนี่ยเป็นอิสระและหนีเข้าไปในป่าหมอกได้ซึ่งก่อนที่มันจะเลื้อยหนีไปมันก็กล่าวกับเจ้าเจิงวินว่าอีกพันปีข้างหน้าข้าจะมาล้างแค้นทั้งตัวเจ้าและก็หมู่บ้านนี้ด้วยจำเอาไว้และพอเจิงหวินเห็นว่าโคตรงูกำลังจะหนีไปเขาจึงใช้วิชาเซียนเข้าควบคุมอีกครั้งแต่ทว่าในคราวนี้มันกลับไม่ได้ผลเพราะวิชาเซียนของเขานั้นมันดันไม่ครบอักขระเพราะดันมีพลังเซียนอันหนึ่งได้พุ่งเข้าไปในร่างของเจ้าหนุ่มคนนั้นแทนพอเป็นแบบนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเต้าหู้และเจิงวินจึงจับตัวเจ้านี่ไปและถามว่าไอ้หนูนี่บอกชื่อแกมาและรีบคืนพลังเซียนให้กับลูกพี่ของข้าซะเจ้าหนุ่มคนนี้ได้บอกว่าข้าชื่อห่าวฮ่านเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาข้าไม่รู้ว่าจะคืนพลังเซียนให้กับท่านผู้กล้าได้ยังไงไอ้เจ้าเต้าหู้เนี่ยก็ไม่เชื่อก่อนจะกล่าวว่าถ้าเจ้าไม่เคยฝึกปราณมาแถมยังเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาแล้วพลังเซียนจะพุ่งเข้าไปในตัวของเจ้าได้ยังไงพอพูดจบก็ตบหน้ามันเป็นหนึ่งฉาดไอ้เจ้าเจิงวินเองก็โดนตบไปด้วยเขาก็รีบไปห้ามไอ้เจ้าเต้าหู้ว่ามึงอย่าเพิ่งตบหน้ามันพลังเซียนข้าอยู่ในตัวมันจะตบหน้ามันก็เหมือนกับตบหน้าข้าแต่เจ้าเต้าหู้นั้นไม่เชื่อว่าข้าจะตบหน้ามันแล้วข้าจะตบหน้าท่านได้ยังไงเอ๊ะไอ้หมอนี่พูดแล้วมันย้อนสอนผ่านเอามือไปบีบคอไอ้เจ้าห้าวหาญจนมันถึงกับตาเหลือกเจ้าจึงวินก็ตาเหลือกแข่งกันอีกเอ้าไอ้นี่พูดไม่ฟังจึงทำการตบกระบาลมันไปหนึ่งทีดูดีๆกูจะขาดใจตายอยู่แล้วไอ้เต้าหู้พอเห็นว่าเป็นแบบนั้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้แน่ทั้งหมดจึงรีบเข้าไปปลุกแม่สาวงามที่จู่ๆก็ล่วงมาจากสวงสวรรค์ว่าเจ้าเนี่ยเป็นใครกันแน่ล่วงมาขนาดนั้นทำไมถึงยังมีหน้าตาที่สวยได้อย่างอื่นไม่งงกูงงตรงนี้แหละพอแม่สาวนางนี้ตื่นขึ้นเธอก็ถามพวกเขาว่านี่ฉันมาอยู่ที่เมืองมนุษย์แล้วใช่ไหมเจิงวินเห็นอย่างนั้นจึงรู้ทันทีเฮ้ยนางฟ้าตกสวรรค์ชัดๆและในขณะนั้นแม่สาวนางนี้ก็เหลือบไปเห็น รอยปราณบัญชาสวรรค์ที่ระบุว่าชายคนนี้คือมือปราบมารที่ถูกส่งมาสังหารพี่ชายของเธอนั่นเองซึ่งพี่ชายที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าห่าวฮั่นที่นำกิจของเธอมาดูเขาก็บอกว่าคุ้นกิจนี้มากเหมือนเคยเห็นมาจากไหนจึงวินก็เลยบอกว่ามันคือกริดมังกรแน่แท้เลยสั่งให้ห่าวฮั่นปล่อยตัวหญิงสาวคนนี้ซะเพราะไม่เห็นว่าเธอจะมีพิษมีภัยอะไรแต่แล้วหัวหน้าหมู่บ้านมัจฉาก็รีบเข้ามาแจ้งกับท่านมือปราบมารว่าตอนนี้อสรพิษหมอกได้แอบมาเขมือบคนในหมู่บ้านไปอีกแล้วและด้วยความที่เห็นว่าเจ้างูตัวนี้เนี่ยมันโคตรอาฆาตแค้นสาปแช่งข้าไปถึง หนึ่งพัน ปีเห็นทีข้าต้องปราบมันให้สิ้นเขาจึงยอมตกลงทำตามคำขอร้องของหัวหน้าหมู่บ้านมัจฉาเข้าไปล่าไอ้โคตรอสรพิษหมอกที่อยู่ในป่าทึบแห่งนั้นโดยที่มีหญิงสาวลึกลับอย่างจื่ออิงและเจ้ามนุษย์ห่าวห้านติดตามไปด้วยเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้มือปราบมารของเราไม่สามารถใช้พลังวิชาเซียนจึงต้องพึ่งพาทุกคนให้ช่วยเหลือโดยในขณะเดินทางไอ้เจ้าเต้าหู้ก็สังเกตว่าแม่นางตกสวรรค์นี้ช่างดูแปลกประหลาดเอาแต่จะจดจ้องจ้องลูกพี่ข้าเหมือนอยากจะกินเลือดกินเนื้อเจ้าเต้าหู้จึงรีบไปเตือนลูกพี่ของมันว่าเขาไม่ไว้วางใจนางผู้หญิงคนนี้เลยแต่เจียงหวินนั้นเห็นต่างว่าที่นางแอบมองข้าอาจจะเป็นเพราะนางชอบข้าแล้วก็ได้ก็คนมันหล่ออ่ะนะสาวคนไหนเห็นข้าทีไรใจมันเต้นตุ๊บๆช่วยไม่ได้ด้วยความรำคาญไอ้เจ้าเต้าหู้จึงบอกว่าอย่าลืมล่ะว่าตอนนี้ท่านไม่มีวิชาเซียนป้องกันตัวเองแล้วถ้าท่านตายห่าไปข้าก็ตายด้วยเขาจึงบอกลูกน้องให้ใจลมๆมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้หรอกนะและในที่แห่งหนึ่งในที่ป่าหมอกนั่นเองก็ได้มีฮ่องเต้ปีศาจที่ฝึกวิชาและจำศีลมามากกว่า หนึ่งพัน ปีเขาก็สามารถรับรู้ถึงพลังของมังกรเกล็ดดำได้เจ้าฮ่องเต้เนี่ยจึงสั่งให้ลูกน้องทั้งสามหน่อของมันที่ประกอบไปด้วยปีศาจนักเวทวิศาจปีศาจแอสซัสซินครีดและเจ้าปีศาจมนุษย์ป้าเข้าไปตรวจสอบดูถึงพลังงานที่หอมกรุ่นเหมือนกับกาแฟแท้ในตอนเช้าๆนี้โดยที่ในขณะนั้นกลุ่มของเจียงหวิงก็กำลังพักผ่อนอยู่ในวัดร้างแห่งหนึ่งและมีแม่สาวจื่ออิงได้ถือมีดมังกรและจ้องจะสังหารเขาในขณะที่นอนหลับและไม่ทันระวังตัวแต่ว่าเธอยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะจู่ๆไอ้เจ้าเจียงหวินก็ดันมาชักแงกๆเพราะถูกบีบคอพอแม่นางจื่ออิงหันไปก็พบว่าพี่ชายของตนกำลังถูกบีบคอดูดพลังอยู่จากปีศาจมนุษย์ป้าที่มีวิชาล่องหนหายตัวกลายเป็นควันยังกับสกอร์เปียนจาก Mortal Kombat จื่ออิงที่เข้าไปช่วยเขาไว้ก็บอกว่าท่านพี่เป็นอะไรไหมเจ้าเจียงหวินนี่ก็ถึงกับงงพี่เหรอแต่แล้วนางปีศาจมนุษย์ป้าก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นเพราะมันต้องการตัวเจ้าห้าวหาญไปกลืนพลังแต่ก็ไม่สามารถทำได้โดยง่ายเพราะถูกขัดขวางจากจื่ออิงและพลังของเจ้าเต้าหู้ที่ได้ช่วยกันขัดขวางจนปีศาจมนุษย์ป้านั้นทำการลำบากเจียงหวินเองก็รู้ว่าปีศาจตนนี้คงจะมาชิงพลังเซียนของข้าที่อยู่ในตัวของเจ้าหนุ่มจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันจะเพิ่มพลังมหาศาลให้กับปีศาจจึงพากันหลบหนีเข้าไปแอบยังป่าหมอกก่อนจะพากันห้อยโหนเป็นทาซานเลยทำให้ปีศาจมนุษย์ป้าในถึงกับงงพอนำเรื่องนี้ไปรายงานให้กับฮ่องเต้ผู้เป็นหัวหน้าก็ถูกลงโทษถึงชีวิตโดยการดูดพลังเซียนจนแห้งตายโทษฐานที่ทำงานพลาดในฮ่องเต้ปีศาจก็บอกกับลูกน้องที่เหลือว่าโทษของการทำงานไม่สำเร็จคือตายลูกเดียวด้านของเจียงหวินพอเดินทางมาเรื่อยๆพวกเขาก็เข้าไปในเขตของฤาษีไพร ที่ได้นั่งบำเพ็ญตบะมามากกว่าห้าร้อยปีเจียงหวินเข้าไปถามท่านฤาษีว่าท่านเห็นอสรพิษหมอกหรือเปล่าแต่ด้วยความมือบอนของเจ้าเต้าหู้ที่ดันไปลบหลู่พลังของท่านฤาษีเข้าก็ทำให้พวกเขาถูกพลังควบคุมจิตใจสลบสลายไปโผล่เข้าไปในโลกจำลองที่มีปีศาจในจิตใจควบคุมอยู่ซึ่งปีศาจตนนี้ก็คือมังกรเกล็ดดำที่ได้แอบฝังร่างอยู่ในร่างมนุษย์ของหาวห้านนั่นเองตัวของมันก็พยายามกล่อมเขาเพื่อให้พลังของตัวเองนั้นตื่นขึ้นและครองโลกใบนี้ด้วยกันเจียงหวินจึงอาสาที่จะเข้าไปดึงสติเขาให้กลับมาแต่แม่น้องสาวเนี่ยก็บอกว่าถ้าท่านพลั้งมือฆ่าพี่ชายข้าละก็ข้าจะฆ่าท่านซะและในท้ายที่สุดเจียงหวินเนี่ยก็สามารถดึงสติของไอ้เจ้าหนุ่มห้าวหาญจนกลับคืนมาได้แต่ตัวเขาเองดันไปติดแงกอยู่ในภวังค์นั้นแทนแถมเจ้าหาวหาญที่ออกมาก็มีอาการชักแดกๆอีกรายจืออิงจึงถามไอ้เจ้าเต้าหู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าเต้าหู้จึงรีบอธิบายให้เธอฟังว่าลูกพี่เขาเนี่ยติดอยู่ในภวังค์ของปีศาจถ้าเจ้าไม่ช่วยเหลือเขาพี่ชายของเจ้าก็จะตายตามไปด้วยเพราะพลังเซียนของลูกพี่ข้ายังอยู่ในตัวพอเห็นเป็นแบบนั้นจืออิงจึงเข้าไปจะบุ๊บเจ้าพระเอกของเราจนตาสว่างโอ้โหเฮพลังแห่งความรักก็เลยทำให้สุดท้ายทุกคนเนี่ยสามารถหลุดออกมาจากมนต์สะกดของท่านฤาษีได้ท่านฤาษีเห็นว่าคนพวกนี้ผ่านการทดสอบจึงกล่าวกับพวกเขาว่าปีศาจในจิตใจนั้นยังไม่ถูกกำราบพวกเจ้าจะต้องเข้าไปจัดการให้เสร็จสิ้นส่วนเจ้าหนุ่มมือปราบครั้งนี้ยังไม่ถึงเวลาของเจ้าที่จะปราบอสรพิษหมอกมันไม่ใช่ในชาตินี้แต่เป็นชาติอื่นครั้งนี้จะมีหน้าที่ที่ใหญ่หลวงกว่าการปราบโคตรงูมากพอท่านฤาษีพูดจบก็แวบหายไปและส่งให้พวกเขาเข้าไปใช้พลังสามัคคีจับมังกรเกล็ดดำที่อยู่ในจิตใจของไอ้เจ้าหาวฮานเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมพลังของมังกรเกล็ดดำได้เมื่อทำสำเร็จหาวฮานจึงรีบคืนพลังเซียนกลับไปให้เจียงหวินแต่ไม่ว่าจะทำยังไงพลังก็ไม่สามารถที่จะคืนกลับเข้าสู่ร่างของเจียงหวินได้เจ้าเต้าหู้เลยเก็บพลังนั้นไว้แทนเพราะใจของท่านอาจจะยังไม่เป็นตัวของตัวเองพอทางด้านแม่สาวจื่ออิงก็เกือบจะใช้มีดมาสังหารพระเอกของเราซะแล้วเพราะเธอเกรงว่าถ้าเขาได้พลังเซียนกลับไปเขาจะกำจัดพี่ชายของเธอเหมือนกับที่ทำมาแล้วในชาติก่อนๆจนสุดท้ายแม่นางเนี่ยก็บอกความจริงว่าเธอนั้นยอมผิดบัญชาสวรรค์เพื่อลงมาปกป้องพี่ชายที่สุดท้ายจะกลายร่างเป็นจอมมารมังกรเกล็ดดำซึ่งตัวเองเนี่ยทนไม่ได้ที่เห็นพี่ชายถูกสังหารจากมือของเจ้าในทุกๆชาติข้าจึงลงมาเพื่อยุติความเจ็บปวดนี้เจียงหวินก็พยายามอธิบายให้เธอเข้าใจว่าเขาจัดการแต่ปีศาจไม่ใช่มาจัดการกับมนุษย์เมื่อใดที่พี่ชายของเธอไม่ทำร้ายใครนั่นก็ไม่มีปัญหาแต่แล้วจู่ๆไอ้เจ้าปีศาจ Assassin's Creed ก็เข้ามาจับตัวไอ้เจ้าฮาวหารไปซะงั้นพอมัวแต่คุยกันนั่นแหละพวกมึงผู้เป็นน้องสาวอย่างจื้ออิงก็ได้แกะรอยจากชุดเกราะมังกรดำที่ล่วงหล่นอยู่ตามทางจนสามารถไปเจอรังของไอ้เจ้าฮ่องเต้ปีศาจพร้อมกับลูกสมุนของมันที่กำลังทำการดูดวิญญาณของท่านผู้ใหญ่บ้านมัจฉาจนแห้งเหี่ยวตายแงกไปอีกรายเจ้าฮาวหารทนไม่ได้จึงยืมพลังมังกรเกล็ดดำเข้ามาเพื่อหวังจะสังหารปีศาจฮ่องเต้ให้ตายสิ้นแต่ทว่าฝีมือของมนุษย์ธรรมดา มีหรือที่จะสามารถต่อกรกับปีศาจได้ ทางจื่ออิงเองก็รีบเข้ามาช่วยเหลือพี่ชายพร้อมกับเจ้าเจียงหวินด้วย เธอเนี่ยก็บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของนายจะมายุ่งทำไมเนี่ยไอ้เจ้าเต้าหู้เองก็เตือนลูกพี่แล้วว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ปีศาจฆ่ากันก็เรื่องของมัน พวกเรามีหน้าที่ปกป้องมนุษย์เท่านั้น พระเอกของเราเลยบอกว่าไอ้หนุ่มนั่นยังเป็นมนุษย์อยู่ เขายังไม่ถูกกลืนกิน จากพลังของมังกรเกล็ดดำนั่นหมายความว่าฉันสามารถเสือกได้ ก่อนจะเข้าไปจัดการเจ้าปีศาจ Assassin's Creed และเจ้าปีศาจผ้าคลุม จนเก็บ double kill ไปทั้งสองตัว และทีนี้ก็เหลือเพียงจอมมารฮ่องเต้เท่านั้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้รวมพลังช่วยกันเข้าต่อกรแต่ก็ไม่มีใครสามารถสู้พลังของฮ่องเต้ได้ จนภายในจิตใจของเจ้าห้าวหาญก็ได้ถูกกระซิบข้างหู จากร่างจำแลงของมังกรเกล็ดดำว่าถ้าแกเนี่ยมอบร่างกายนี้ให้กับข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีใครหน้าไหนต่อกรกับเจ้าได้ เจ้าน่ะไม่อยากจะช่วยเหลือน้องสาวที่มาจากสวรรค์อย่างนั้นเหรอ พอพูดมาอย่างนั้นเจ้าห้าวหาญก็มอบร่างกายของตัวเองให้กับจอมมารมังกรเกล็ดดำก่อนจะพุ่งเข้าไปสังหารปีศาจฮ่องเต้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แถมเมื่อมันเป็นอิสระเป้าหมายของมันก็คือไอ้เจ้าเจียงหวินที่มันเนี่ยจำเขาได้จากทุกชาติและเข้าไปหมายจะปิดชีพไอ้เจ้ามือปราบมารที่เป็นอดีตคู่แค้นมาตลอดกาลและกล่าวว่าชาตินี้แกจะไม่มีสิทธิ์ได้แตะต้องตัวของฉันอีก จื้ออิงเห็นอย่างนั้นจึงรีบไปขวางพี่ชายและบอกว่าถ้าพี่ทำอย่างนี้ท่านก็จะถูกมือปราบสังหาร สิ่งที่ข้าทำไปก็จะไร้ประโยชน์ แต่เจ้าห้าวหาญที่ถูกยึดร่างก็แย้งว่าชะตาของข้ากับเจ้านี่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ ก่อนที่มันจะลงมือสังหารจื้ออิงอย่างเลือดเย็นด้วยความเสียใจนี่เองเจียงหวินจึงคิดที่จะปราบปีศาจตนนี้ให้กลับไปอยู่ในที่ของมันเหมือนกับที่เคยทำมาแล้วในชาติก่อนๆและลูกแก้วพลังเซียนก็เริ่มกลับมาหาเจ้าเจียงหวินอีกครั้งพร้อมกับพลังกักกันที่พุ่งเข้าใส่ปีศาจเกรดมังกรดำจนมันเนี่ยดิ้นไม่หลุด แต่ทว่าด้วยพลังที่มหาศาลก็ทำให้ร่างกายของเจียงหวินไม่สามารถต้านทานได้ เจ้าเต้าหู้เนี่ยเลยสละร่างของตัวเองให้กลายเป็นพลังเซียนจนสามารถพุ่งไปสะกดปีศาจมังกรเกล็ดดำได้ในที่สุดและในตอนจบนี่เองเมื่อสิ้นภพชาติเจียงหวินก็เข้าไปพูดคุยกับภูผาสีทองว่าเขาอยากจะตามจื่ออิงไปทุกๆชาติไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่คราวนี้ข้าขอเกิดเป็นคนธรรมดาและไม่มีความสามารถนะภูผาทองที่รับคำร้องขอจึงส่งเขาไปอยู่คู่กับจื่ออิงในทุกๆภพทุกชาติที่ทำให้ทั้งสองคนไม่มีทางแยกจากกันจื่ออิงนี่ข้าเองข้าตามมาอยู่กับเจ้าแล้วนะ เอ๊ะท่านเป็นใครอ่ะและใครคือจื่ออิงฉันคือเทวดาตกสวรรค์สุดหล่อยังไงล่ะและเรื่องราวของมือปราบมารภาคเกร็ดมังกรดำก็จบไว้เพียงเท่านี้ใครอยากไปดูชาติภพที่ทั้งสองคนช่วยกันปราบงูก็ไปหาดูกันได้ในสปอยหนังโคตรโหมในตอน Snake Land ดินแดนงูโอ้โหโอ้โหเฮเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนขวามือแล้วกันจิ้มไปดูด้วยล่ะอ่าฮะอ่าฮะสวัสดีครับ
That's ain't a problem, I know where it goes. She had them.